ภายในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านรอตันบาตูจังหวัดนราธิวาส ส่วนที่เป็นแหล่งสร้างงานสร้างอาชีพและเป็นศูนย์รวมของวิทยาการด้านเกษตรกรรมประมงและปศุสัตว์คือฟาร์มตัวอย่างซึ่งมีพื้นที่ประมาณสามร้อยไร่ โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชประสงค์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่สมาชิกและชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงฟาร์มแห่งนี้ได้เปิดดำเนินการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นฟาร์มตัวอย่างที่เพิ่งจัดตั้งล่าสุดในพื้นที่ภาคใต้ วิทย์จันทร์สว่างผู้จัดการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านรอตันบาตูบอกถึงวิธีการดำเนินงานภายในฟาร์มว่า มีการจัดแบ่งกิจกรรมเป็นสี่กลุ่มแต่จะเน้นทางด้านปศุสัตว์เป็นหลักโดยเฉพาะการเลี้ยงแพะนมเนื่องจากตลาดนมแพะอย่างกว้างและเป็นที่นิยมของผู้บริโภค
ตอนนี้เฉพาะของของรอตันบาตูนะครับเราจะแบ่งกิจกรรมงานนะครับเป็นสี่กิจกรรมก็คือจะมีทางด้านประมงนะครับกิจกรรมแรกกิจกรรมที่สองก็คือทางด้านปศุสัตว์นะครับ ประมงนี้ก็จะมีการเลี้ยงปลา มีการผลิตปลานะครับมีการผลิตปลา มีการเลี้ยงปลาเศรษฐกิจเพื่อจำหน่าย ทางด้านปศุสัตว์ก็จะมีการผลิตพวก สัตว์ปีกนะครับพวกไก่ ไก่ไก่เนื้อไก่พื้นเมืองไก่เบตงอะไรต่างๆมีการผลิตพวกแพะนะครับส่วนมากของฟาร์มนี้จะเน้นแพะนมนะครับมีแพะนมมีวัวนะครับมีนกกระจอกเทศ และกิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับนาข้าวนะครับนาข้าวซึ่งเป็นหัวใจหลักเหมือนกันนะครับกิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับพืชผักเศรษฐกิจจะมีทั้งพืชผักใบกว้างจะมีทั้งพืชไร่นะครับพืชสวนอยู่ในที่เดียวกันนะครับ
สมาชิกในฟาร์มประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนได้ช่วยกันบุกเบิกและจัดระบบภายในฟาร์มให้เป็นสัดส่วนเพราะทุกคนต่างทราบดีว่าที่นี่คือโรงเรียนที่สอนวิชาชีพในการดำรงชีวิตและเป็นการวางรากฐานของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงให้มั่นคง
ได้หลายอย่าง หนึ่งที่สำคัญที่สุดได้ โลกได้ ได้เขาได้ดูแลช่วยเหลือเรื่องโลกเรียน แล้วก็ บ้านในที่ดินที่พระราชินีมอบให้ให้เราได้โยทำกินพอโยพอกิน งานที่ท่านได้ สร้างขึ้นให้ คิดว่า พอจะโยต่อไปได้ พอจะหาเลี้ยงตัวได้
แม้จะเป็นฟาร์มแห่งใหม่แต่ทุกคนต่างตั้งใจที่จะสร้างฟาร์มตัวอย่างบ้านรอตันบาตูให้เป็นไปตามพระราชประสงค์และความตั้งมั่นในพระราชหฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการที่จะให้พระสกนิกรของพระองค์มีความเป็นอยู่ที่ดีและมีรอยยิ้มแห่งความสุข
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศอ.บต.รายงานประชาชนประจำสัปดาห์นะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีสาระเรื่องราวต่างๆที่อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับตามลำดับดังนี้ครับเรื่องแรกครับเรื่องของที่มีข้อความลงในไลน์นะครับหรือมีข่าวออกไปเกี่ยวกับเรื่องของการมีการ ส่งหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับถึงประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอพิจารณาร่างแก้ไขพระราชบัญญัติการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการที่พิจารณาเรื่องนี้นะครับซึ่งดูแล้วเนื้อหาในการที่ พูดถึงเรื่องนี้นะครับเป็นการเข้าใจผิดอย่างสิ้นเชิงทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการดำเนินการที่เราจะมีพรบดังกล่าวนี้นะครับก็อยากจะเรียน ย้อนหลังไปอย่างนี้ครับว่าพรบการส่งเสริมกิจการฮัจญ์เนี่ยนะครับมีมาประมาณสามสิบห้าปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับสมัย คณะปฏิวัตินั่นนะครับ ทั้งนี้เนี่ยที่เป็นความสำคัญก็คือว่าการที่จะดูแลบรรดาพี่น้องชาวไทยมุสลิมในการที่จะไปแสวงบุญในแต่ละปีนะครับนับจำนวนตั้งแต่เป็นพันเป็นหมื่นนี่นะครับคนเหล่านั้นไปในนามของคนไทยครับในนามของประเทศไทยครับเพราะงั้นการที่จะดูแลเรื่องสิทธิ บรรดา การอำนวยความสะดวกทั้งหลายนะครับหรือเรื่องการดูแลในเรื่องของสิทธิต่างๆสิทธิที่ว่านี้ก็คือว่าในฐานะของ คนเดินทางนะครับก็ต้องมีผู้ประกอบการนะครับทำอย่างไรให้คนเหล่านี้จะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับเพราะว่ามีอยู่หลายครั้งหลายคราวทีเดียวครับการบริษัทที่จะนำคณะไป ไปแสวงบุญนี่นะครับก็ลอยแพนะครับไปไม่ถึงเมกะนะครับบางทีก็เสียเงินเสียทองกันไปเปล่าๆนะครับหรือบางทีในกรณีของการที่ไปในต่างประเทศนะครับตกระกำลำบากอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้เป็นปัญหาของระดับประเทศเหมือนกันเพราะงั้นเราจำเป็นที่จะต้องดูแลคนเหล่านี้เหมือนเหมือนกับคนไทยที่ไปเที่ยวนะครับแล้วก็ตกระกำลำบากในต่างประเทศหรือคนไทยที่ไปอยู่ทำงานในต่างประเทศก็เช่นกันนะครับก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของ ทางทางสถานทูตไทยในแต่ละประเทศนั้นนะครับดูแลในฐานะคนไทยนะครับลำบากก็ส่งกลับบ้านนะครับรัฐบาลก็ต้องเสียเงินเสียทองอีกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่สำคัญเพราะงั้นการดำเนินการตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกิจการของศาสนาในเรื่องของการเผยแพร่ศาสนาอะไรแต่อย่างใดนะครับเพราะงั้นการที่จะทำให้เกิดเรื่องเหล่านี้เข้าใจผิดกันไปก็เลยจะถือโอกาสนี้นะครับบอกกล่าวให้ให้เข้าใจกันได้ถูกต้องนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยที่นำมาสู่การแก้ไขเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับก็เดิมจากประมาณสามสิบห้าปีแล้วนะครับ เรามีคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์เกิดขึ้นนะครับแต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีการมีคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับ มาคราวนี้เองเนี่ยคณะกรรมการดังกล่าวนี้มันมีส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวพันกันอย่าง หลายหลายส่วนด้วยกันเช่นการจัดเครื่องเครื่องเครื่องบินเนี่ยนะครับก็เป็นของกระทรวงคมนาคมการตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็จะเป็นเรื่องของกรมตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเรื่องของการ ดูแลเรื่องของสุขภาพอนามัยก็อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องของ การคณะกรรมการอิสลามในการที่จะดูแลคนเหล่านี้ในด้านของศาสนพิธีต่างๆเนี่ยก็อยู่ในการดูแลของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนว่า เรื่องต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับเพราะงั้นก็จะมีกระทรวงทบวงกรมต่างๆมาทำงานร่วมกันนะครับพอเราอยู่ในการดูแลของกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งเดิมอยู่ในกระทรวงศึกษาเนี่ยต่อมาก็เปลี่ยนเป็นกรมศาสนาในกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็เลย มีบางเรื่องบางตอนที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับในการอำนวยความสะดวกนะครับก็เลยมีหลายฝ่ายรวมทั้งทางรัฐบาลเองก็บอกว่าขอเปลี่ยนจากกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมมาอยู่ในการดูแลของกระทรวงของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะกระทรวงมหาดไทยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีนายอำเภอมีปลัดอำเภอนะครับที่สามารถไป ไปดูแลครอบคนเหล่านี้นะครับก่อนจะไปมีการปฐมนิเทศไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการจัดตั้งเจ้าหน้าที่ไปดูแลอย่างประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะมีความกว้างขวางมากขึ้นนะครับหรือการที่อย่างกรณีวันนี้นะครับมีคนเสียชีวิตนะครับมีวุฒิเสียชีวิตอยู่สองคนด้วยกันนะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียรายแรกนะครับอายุหกสิบสองปีชื่อมีเนาะยูโซะนะครับคนตากใบนะครับเสียชีวิตระหว่างเดินทางจากมะดีนะห์มาเมกะนะครับเป็นหัวใจวายบนรถนะครับ เราพอเราทราบเรื่องเนี่ยเราก็สามารถแจ้งไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งไปยังนายอำเภอตากใบแจ้งไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านก็สามารถไปบอกครอบครัวโดยตรงได้นะครับให้กำลังใจกันแล้วบอกถึงพิธีการต่างๆว่าเราทำไปถึงไหนก็เช่นกันครับอีกอีกท่านหนึ่งเมื่อวันที่สิบหกครับนางแวบิดอแวซูนะครับเป็นคนปะกาฮาลังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับรายแรกหกสิบสองรายหลังนี่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับก็หัวใจวายเหมือนกันนะครับซึ่งเราก็ได้ แจ้งไปยังครอบครัวนะครับผมเองก็ให้รองเลขาธิการสปตเนี่ยนะครับไปเยี่ยมถึงบ้านนะครับแล้วก็วันนี้ก็ทราบว่าพิธีการต่างๆก็ทำไปด้วยความเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือมีบุคลากรของเราเข้าไปดูแลนะครับถ้าถ้าลำพังกรมศาสนาอาจจะอยู่ที่จังหวัดแล้วก็แจ้งแจ้งนายอำเภอก็แจ้งปลัดอำเภอแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ดีนะครับเพราะงั้นถ้าเราได้มีโอกาสทำกันอย่างนี้นะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้การดูแลอำนวยความสะดวกให้กับบรรดา วุฒิยะทั้งหลายผู้แสวงบุญทั้งหลายก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็วันนี้คนของเรามีประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย คนนะครับที่ไปฮัจญ์ปีนี้นะครับก็คงจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนหน่วยงานรับผิดชอบนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างทั้งหมดเรื่องทั้งหมดอยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมาธิการนะครับแล้วก็คิดว่าจะเสร็จสำเร็จในเร็ววันนี้นะครับเพราะงั้นสิ่งหนึ่งที่ผมนำเสนอก็คือต้องการอยากให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่ามันเป็นเรื่องของการดูแลคนที่ไปแสวงบุญเป็นเรื่องของการดูแลคนไทยในต่างประเทศนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาอะไรแต่อย่างไรนะครับครับอันนั้นเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองครับก็คงจะเป็นถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับว่าจากการที่สบตเองได้มีการ จัดทำโครงการ พระบารมีปกเกล้านะครับอันนั้นก็คงจะต้องขยายความอย่างนี้ครับว่าเราได้นำเอาภาพการรับเสด็จ ของพี่น้องประชาชนในการเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับที่เสด็จไปอย่างพื้นที่สามจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสนะครับซึ่งมีอยู่หลายโอกาสด้วยกันครับโอกาสครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับโอกาสครั้งที่สองนะครับ ที่มีการบันทึกภาพไว้ก็ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับและ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับอันนี้ก็คือก่อนที่ มีหลายหลายโอกาสนะครับแต่ที่เราเอาภาพเหล่านี้มาเนี่ยก็คือภาพที่ของการเสด็จแล้วก็พระองค์ได้มีโอกาสปฏิสันถานนะครับมีคนที่ไม่ได้อยู่ในแผนการในการที่จะเข้าเฝ้าแต่อย่างไรนะครับแต่ด้วยพระเมตตานะครับได้มีโอกาสไปซักถามกับคนเหล่านี้ที่เป็นชาวบ้านครับนะครับคนที่อยู่ริมถนนนะครับและพระองค์ท่านหยุดทรงหยุดแล้วก็ได้มีการพูดคุยเนี่ยผมว่าในความรู้สึกของคนเหล่านั้นนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างชัดเจนนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็คงจะเป็นคนในภาพเหล่านั้นทั้งทั้งเก้าภาพนะครับเป็นเจตนาของผมเองว่าอยากจะให้เป็นภาพเนี่ยส่วนส่วนใหญ่เราสามารถคำนวณได้ว่าคนที่อยู่ในภาพนะครับที่ที่มีโอกาสดีๆนะครับก็คงจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่เราต้องการที่จะหา ครอบครัวของคนเหล่านี้พอเห็นภาพแล้วอ๋อนี่คุณยายคนนั้นนี่เห็นอ่านี่ก็คนนั้นนะครับซึ่งจะทำให้บรรดาลูกหลานเนี่ยผมก็เชื่อว่าคนในครอบครัวเหล่านี้ก็ยังมีความเป็นความโชคดีเป็นความประทับใจอยู่นะครับเราก็เลยอยากจะดึงเอาครอบครัวของคนเหล่านั้นมันอยู่ตรงไหนนะครับอยู่มาเพื่อเราจะได้ยกย่องชมเชยให้เป็นครอบครัวที่เป็นพระบารมีปกเกล้านะครับอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยอยากจะนำเสนอเรื่องนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ครับว่าเราจะมีการแจกรางวัลในวันที่ สิบสอง กันยายนนั่นก็หมายความว่าเราก็คงจะต้องช่วยกันนะครับค้นหาทั้งเก้าครอบครัวนี้นะครับเก้าภาพจังหวัดละสามภาพยะลาสามภาพนะครับยะลาจะดูเหมือนเป็นที่อำเภอทานโตนะครับหรือไม่ก็อำเภอบรรณสตาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในอำเภอเมืองยะลานะครับอำเภอที่จังหวัดนราธิวาสก็มีที่อำเภอตากใบครับที่อำเภอจะแนะนะครับแล้วก็ที่อำเภอระแงะนะครับอันนั้นก็เป็นของนราธิวาสนะครับจังหวัดปัตตานีก็ที่อำเภอยะหริ่งที่เห็นชัดเจนนะครับแล้วก็อำเภอทุ่งยางแดงนะครับแล้วก็สายบุรีนะครับเพราะงั้น ภาพเหล่านี้นะครับเป็นภาพที่น่าดูนะครับเราเห็นแล้วก็เป็นด้วยความพระเมตตาจริงๆครับเป็นในสิ่งที่เราแสดงถึงความจงรักภักดีแล้วครอบครัวเหล่านี้ก็ผมเรียนว่าก็คงจะเป็นเพราะพระบารมีปกเกล้าเนี่ยนะครับที่ทำให้ครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยมีความประทับใจนะครับแล้วก็ ความประทับใจจากรุ่นลูกมาสู่รุ่นหลานเมื่อมาสู่รุ่นหลานและเวลานี้นะครับก็คงจะเป็นครอบครัวหนึ่งที่เราจะยกย่องชมเชยนะครับให้เป็นครอบครัวของด้วยพระบารมีปกเกล้านะครับเรื่องต่อมาครับที่อยากจะเรียนครับในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องของการร้องเรียนอยู่สำคัญสำคัญอยู่ สามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการที่จะ มีคนถูกลอยแพนะครับยี่สิบสองคนที่ไปฮัจญ์แล้วไม่ได้ไปนะครับมาอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนั่นแหละครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผม บอกว่ายังมีปัญหาอยู่เราจำเป็นต้องมีความการอำนวยความสะดวกนะครับปรากฏว่ามีแต่ละรายจ่ายเงินไปแล้ว สองแสนห้าพัน บาทครับแล้วก็จ่ายไปทั้งสามีภรรยาแล้วก็นัดแนะกันเจอกันที่สนามบินหาดใหญ่นะครับยี่สิบสองคนด้วยกันครับปรากฏว่าพอจะถึงเวลาบินแล้วไม่ได้บินนะครับ คนมาส่งก็เยอะครับแล้วสัมภาระก็เตรียมมาครับแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นความรู้สึกอันหนึ่งคือตั๋วก็ไม่มีแต่เขาบอกว่ามารับตั๋วที่สนามบินเลยก็มาครับผมดูอารมณ์คนเนี่ยนะครับก็ก็พอจะเดาออกนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเราก็เช็คสอบครับหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่เขาก็มารายงานมาที่ผมนะครับผมก็ได้มีการตรวจสอบไปที่บริษัทนะครับปรากฏว่าเป็นบริษัทเนี่ยที่ปล่อยแซะ แซะที่ทำเนี่ยเป็นแซะย่อยเป็นคนในหมู่บ้านจริงๆครับเป็นคนในหมู่บ้านแล้วยังกล้ากันทำอย่างนี้นะครับแต่เจ้าตัวหนีไปแล้วครับเชิดเงินไปประมาณสองล้านเกือบสามล้านบาทนะครับก็คือเงินที่เขาต้องไปจ่ายให้กับบริษัทใหญ่ซื้อเพื่อจะซื้อตั๋วเช่าโรงแรมนี่นะครับแกก็ไม่ได้จ่ายเลยนะครับเพราะงั้น ทางบริษัทใหญ่เขาก็ แสดงไม่ไม่รับผิดชอบนะครับเพราะว่าเขาไม่ถือว่าเขาได้มีสัญญาสัญญาอะไรกันนะครับแต่คนที่รับเงินจริงก็เชิดไปแล้วคราวนี้สิ่งหนึ่งที่สบตเข้าไปช่วยเหลือก็คือได้นำเอาคณะเนี่ยไปแจ้งความไว้ก่อนนะครับแล้วก็เรียนกับพี่น้องครับว่าเราจะติดตามให้ครับปีที่แล้วก็มีเคสอย่างนี้จำนวนสี่รายด้วยกันนะครับเราก็สามารถเอาเงินมาคืนได้จำนวนสองรายอีกสองรายก็เป็นภาระผูกพันกันที่จะไปฮัจญ์ซึ่งปีนี้นะครับเป็นการชดเชยกันปีนี้ก็ไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเราครับในการที่จะช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องต่อมาครับเป็นการร้องเรียนเรื่องของปลาในกระชังตายนะครับเนื่องจากน้ำแห้งนะครับอันนี้ก็เป็นเรียนว่าเรื่องน้ำในเขื่อนบางลางวันนี้เป็นวิกฤตครับโดยเฉพาะเทศบาลนครยะลาเทศบาลปัตตานีซึ่งอาศัยน้ำจากเขื่อนอาศัยน้ำจากแม่น้ำปัตตานีนะครับในการทำประปาเองนะครับก็อยากจะเรียนให้พี่น้องประหยัดกันนะครับเพราะว่าวันนี้วิกฤตจริงๆครับเราเคยนำเสนอว่าทำไมไม่ทำฝนเทียมนะครับเราทำครับเรามีสถานีทำฝนเทียมอยู่ที่หาดใหญ่แต่เนื่องจากว่าลมแรงภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับทำทุกทีทำมาหลายครั้งนะครับปรากฏไม่ตกเหนือเขื่อนครับไปตกในมาเลเซียบ้างมาตกในปัตตานีบ้างนะครับเพราะงั้นก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับเราก็เคยประสานงานว่าจะทำอย่างไรให้ให้ถ้าจะจำเป็นต้องเข้าไปทำในมาเลเซียเนี่ยนะครับทางสบตจะประสานงานให้สามารถบินข้ามเขตแดนไปมาเลเซียได้นะครับเพื่อจะได้ช่วยเหลือดูแลตรงนี้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการ ดูสภาพอากาศอยู่แต่ก็เป็นเรื่องที่เราก็คงจะต้องคิดทำกันนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่เรื่องของความเดือดร้อนที่เห็นได้ชัดเจนที่เป็นความเดือดร้อนที่แจ้งมาที่สบตเนี่ยก็คือกระชังปลาแห้งปลา ทำให้น้ำแห้งปลาตายนะครับจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากระชังด้วยกันนะครับเป็นปริมาณปลานะครับผมไม่ทราบว่ากี่ตันนะครับแต่คิดเป็นมูลค่ารวมกันแล้วห้าล้านบาทนะครับก็เรียนว่าหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนนะครับก็มีอำเภอหนองจิกนายอำเภอหนองจิกนะครับทางชลประทานนะครับทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเป็นของของสบตนะครับมาร่วมกันพิจารณาเข้าไปยังตำบลหมู่บ้านปรากฏอย่างนี้ครับว่าคนที่เลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยไปเลี้ยงในคลองชลประทานซึ่งเขาห้ามครับนะครับที่ผมมาเล่าให้ฟังนี่ก็จะเป็นการแจ้งเตือนไปยังพี่น้องคนอื่นด้วยนะครับพอคราวนี้พอเราเดือดร้อนนี่นะครับเราราชการด้วยกันก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินไปดูแลเยียวยาได้เพราะว่าเป็นการไปทำผิดที่นะครับเพราะงั้นก็เลยมีข้อตกลงกันอย่างนี้ครับว่าคนที่ต้องการจะ คนที่เสียหายไปก็ยอมรับสภาพว่าตัวเองทำผิดจริงนะครับเมื่อทำผิดจริงแล้วเนี่ยนะครับก็เลยคุยกับทางชลประทานว่าด้วยความจำเป็นนะครับว่าจำเป็นต้องกินต้องอยู่เนี่ยนะครับทางชลประทานก็เห็นใจนะครับบอกว่าถ้าอย่างนั้นแต่ละคนก็ทำแต่พอเพียงได้ไหมแทนที่จะมีสิบบ่อนะครับก็มีสักสองบ่อได้ไหมนะครับแล้วแบ่งสรรปันส่วนกันไปนะครับอย่าให้ถึงกับต้องสองร้อยกว่าบ่อเลยนะครับมันทำแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้นะครับอันที่สองก็คือบรรดาเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งควรจะทำตัวเป็นตัวอย่างนะครับอย่าทำผิดกฎหมายนะครับก็จะทำให้ ลดจำนวนของกระชังปลาไปนะครับการใช้น้ำใช้อะไรก็จะได้ทุเลาไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางเราเข้าไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็ทางชลประทานเองก็คิดที่จะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนในบริเวณนั้นสามารถเลี้ยงปลาได้อย่างถาวรนะครับเช่นการเปลี่ยนสายน้ำทำขุดคลองขุดคลองให้ขุด ทำคลองให้เป็นการชั่วคราวนะครับอันนั้นก็เป็นในแนวทางที่กำลังดำเนินการที่จะช่วยเหลือดูแลกันต่อไปนะครับครับส่วนเรื่องที่สำคัญอีกอันหนึ่งครับก็คงจะต้องย้ำนะครับย้ำไปทุกสัปดาห์แล้วแต่ละสัปดาห์ก็มี มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนอยู่ในใจอยู่คือเรื่องของฟิตนะห์กับเรื่องของอามานะห์นะครับซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังว่าเหตุที่เก็บกู้ระเบิดได้เพราะว่าคนเห็นแล้วนี่นะครับถ้าไม่บอกก็ถือเป็นบาปนะทุกคนมีอามานะห์ก็เลยต้องบอกทำให้การบรรเทาเหตุได้ระงับเหตุได้นะครับอันนั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญญาณของการอยู่ร่วมกันด้วยดีในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับต้องขอบคุณนะครับและต้องยืนยันขอบคุณไปยังท่านผู้นำศาสนาทั้งหลายนะครับที่ท่านได้มีการเผยแพร่กระจาย เรื่องเหล่านี้ออกไปนะครับแล้วก็ประชาชนเองก็มีความสำนึกในการปฏิบัติตามแนวทางศาสนานะครับถ้าเห็นอะไรวัตถุต้องสงสัยไม่บอกเป็นบาปเนี่ยนะครับทุกคนได้คิดอย่างนั้นนะครับมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการระงับ ระงับเหตุได้นะครับแล้วก็เรื่องของฟิตนะห์ก็เช่นกันนะครับเราไม่สร้างความหวาดกลัวเราไม่สร้างความเท็จกันเราไม่ เราไม่ไม่ไม่แชร์ในข้อความที่เป็นเท็จหรือภาพต่างๆที่ทำให้เกิดความแตกแยกความไม่เกิดความสามัคคีนะครับหรือเป็นการใส่ร้ายกันนะครับในในรายต่างๆนะครับเพราะงั้นต้องชัวร์ก่อนแชร์นะครับต้องเช็คก่อนแชร์นะครับ ที่เช็คได้ที่ทำให้เกิดความมั่นใจได้ก็โทรมาที่หนึ่งแปดแปดศูนย์สายด่วนของสปต.นะครับจะเป็นสถานีหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้ท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับได้รู้แล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยอะไรที่เป็นเรื่องของการแจ้งเตือนมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ต้องเป็นเรื่องของที่ยืนอยู่ตามข้อเท็จจริงนะครับทำให้คนได้มีความตื่นตัวในเรื่องเหล่านี้นะครับครับวันนี้สัปดาห์นี้นะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราได้นำเรียนกันนะครับก็ย้ำนะครับเราในช่วงของบรรยากาศฮัจญ์นี้นะครับท่านสามารถติดตามรายการฮัจญ์สัมพันธ์ทางสถานีวิทยุนะครับกระจายเสียงสวททั้งเก้าทั้งเจ็ดสถานีครับในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงนะครับขณะเดียวกันเรามีสถานีวิทยุช่องสิบเอ็ดทีวีช่องสิบเอ็ดส่วนแยกยะลานะครับระหว่างเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับท่านจะได้ฟังเสียงบรรยากาศที่เมกะเป็นอย่างไรได้เห็นภาพที่เมกะเป็นอย่างไรขณะเดียวกันท่านมีความคิดถึงใครเป็นพิเศษอยากเห็นหน้าเห็นตาเข้าออกทีวีนะครับใช้หนึ่งแปดแปดศูนย์ครับบอกว่าท่านต้องการให้ใครญาติของท่านชื่ออะไรนะครับไปกับคณะทัวร์ไหนนะครับเราก็ได้เชิญคนเหล่านั้นเนี่ยมาออกทีวีให้ท่านได้เห็นตัวเป็นๆกันนะครับสัปดาห์นี้แค่นี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีที่ดินรกร้างจำนวนหลายแปลง ด้วยเหตุผลหลายประการของเกษตรกรที่ไม่ได้นำที่ดินนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะริมถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่หนึ่งแปด ของตำบลปุโลปุโย อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี มีที่ดินไม่มีการใช้ประโยชน์ของเกษตรกรมาเป็นระยะเวลานานกว่า สิบ ปี ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรรมด้วยกลไกประชารัฐ โดยนำพี่น้องประชาชนในพื้นที่กว่า สามร้อย ครัวเรือน รวมมาเป็นกลุ่มวิสาหกิจการเกษตรชุมชน ระดมที่ดินว่างเปล่ามาปรับปรุงพัฒนาผ่านรูปแบบเกษตรแปลงใหญ่ภายใต้ชื่อโครงการว่าเกษตรก้าวหน้าริมทางหลวงหรือสมาร์ทฟาร์ม ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ประชาชนร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทั้งในและนอกพื้นที่ผ่านการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรเป็นรูปแบบการฟื้นฟูเกษตรดั้งเดิมและพืชเกษตรที่เป็นความต้องการของตลาดรวมไปถึงการส่งเสริมการประมงน้ำจืดในบ่อน้ำที่ใช้ในการทำการเกษตรแบบผสมผสานเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้พื้นที่อย่างสูงสุด
ในส่วนของความร่วมมือคราวนี้นะครับเป็นตัวอย่างของประชารัฐที่ประสบความสำเร็จนะครับโดยทางภาครัฐโดยทางอำเภอทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับมาช่วยเหลือในด้านของวิชาการนะครับแล้วก็ทางพี่น้องประชาชนในการลงแรงกันนะครับและภาคเอกชนโรงงานที่ นครราชสีมานี่ก็ให้เม็ดพันธุ์มานะครับเพราะงั้นเป็นการร่วมมือกันนะครับเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมาด้วยถือว่าเป็นแปลง ทดลองนะครับหรือเป็นโรงเรียนสำหรับคนที่อยากจะศึกษาในเรื่องเหล่านี้นะครับ
โครงการสมัครฟาร์มนี่เขามาช่วยนะเรื่องปัจจัยการการผลิตอะไรพวกนี้ ตัวเขียวนี่ก็ ราคาก็อย่างดี ปลูกปลูกง่ายนะนะ ถ้าไม่ผลแรงก็โอเคขยายพื้นที่เออเยอะเยอะเยอะมากนะไม่ไม่มีที่ว่างเลยเนี่ย
พื้นที่ตรงนี้เป็นนาร้าง มันเป็นพื้นที่ดีแต่ว่าไม่มีการทำนา ท่านเลขา ศอ.บต.ก็ได้ได้นำเสนอโครงการสมาร์ทฟาร์มขึ้นมาเกษตรริมทางหลวง ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหมู่บ้านนี้เห็นด้วย เห็นชอบที่จะทำโครงการนี้ ประชาชนก็เข้ามารัฐบาลก็ยื่นมือมาช่วยประชาชนบวกกันก็เป็นประชารัฐ
นอกจากนี้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการจัดหาช่องทางในการส่งออกผลผลิตทางการเกษตรทำให้การขายผลผลิตทางการเกษตรมีราคาดีนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน ในขณะนี้ผลผลิตต่างๆได้ออกสู่ท้องตลาดแล้ว ในระยะแรกนั่นคือถั่วเขียวที่มีการเพาะปลูกประมาณพันไร่ ซึ่งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ประสานแหล่งรับซื้อถั่วเขียวในแบรนด์วุ้นเส้นต้นสน เพื่อรับซื้อผลิตผลทางการเกษตร นอกจากนี้ยังมีข้าวโพดที่รอการเก็บเกี่ยว เพื่อส่งออกสู่ตลาดผู้บริโภค มีการปลูกเสริมหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง เป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้หลากหลายขึ้น รวมไปถึงการขยายพื้นที่ในการทำการเพาะปลูกอีก สองร้อย แปลง โดยคาดว่าจะมีพื้นที่ในการทำการเกษตรถึง หนึ่งพันสองร้อย แปลง
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเป็นการเสริมรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้ในอัตราเฉลี่ยรายได้เพิ่มขึ้นนะครับครัวเรือนละประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ
ดีใจมากนะครับ ที่มีโครงการนี้เข้ามาในในหมู่บ้านผมเพิ่มรายได้นะชาวบ้านนะ แต่ก่อนก็แค่ตัดยางเช้าๆก็ทำนากันแค่สองอย่างนั่นแหละ ส่งผลเยอะนะทำให้ ลูกได้ได้มีการศึกษานะ
ผมก็ขอขอบคุณท่านเลขา ศอ.บต.เป็นอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในการในการทำโครงการในครั้งนี้ครับมีอาชีพเพิ่มขึ้นสามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของเราครับอนาคตข้างหน้าผมทำการเกษตรตรงนี้รองรับถึงสามเหลี่ยมเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเกษตรกรทุกคน รวมตัวกันแล้วก็มาปลูกทำการเกษตรให้เยอะสักวันผมว่าทางบริษัทบริษัทยักษ์ใหญ่ก็จะมาลงทุนในสามจังหวัดของเราได้อย่างแน่นอนครับ
จากความตั้งใจของรัฐบาลที่ร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ พลิกฟื้นที่ดินร้างไปสู่แปลงเกษตรแบบผสมผสาน ถือเป็นการนำทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ สามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชน ส่งเสริมการมีส่วนร่วม สร้างความรักความสามัคคี ตามแผนประชารัฐ วิสัยทัศน์ของประเทศคือ มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน